สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะแม่วาดก็จะมาชวนเด็กๆทำงานถักทอของเราแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะเริ่มที่ขั้นตอนแรกก็คือการ มัดนะคะ มัดปลายเชือกนะคะ นี่เป็นปลายเชือกนะ มัดปลายเชือกเข้ากับหลักแรก เด็กๆสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะใช้หลักไหนเป็นหลักแรกนะคะ เราก็จะมัดไปแบบนี้เลย มัดให้อยู่เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วเลื่อนไปไว้ด้านหลัง นะคะ นี่เลื่อนไว้ด้านหลัง มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะคะ เอาปลายไหมเข้าไปไว้ด้านในนะคะ ตอนขั้นตอนแรกเราอาจจะต้องจับเขาไว้นิดนึง หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไหมนะคะ พันรอบหลักค่ะ แบบนี้ เลื่อนไปที่หลักต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิม เอาไหมไว้ด้านหลังไม้นะคะ แล้วพาดกลับมาที่ด้านหน้า แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราพันนะคะ เราจะไม่ได้พันแน่นพันตึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำลำบากนะคะ พันแบบนี้เลยค่ะ พันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้ง6หลักนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วพอมาถึงหลักแรกใช่ไหมคะ นี่หลักแรกหลักที่เราเริ่มต้น เราจะวางไหมพาดไว้แบบนี้ค่ะ ลักษณะในการจับแบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วใช้มือนะคะ ดึงไหมเส้นที่อยู่ข้างล่าง จะเห็นว่าเป็นสีม่วงนะ ตอนนี้เส้นที่อยู่ด้านบนคือเส้นที่เรานำมาพาดไว้นะคะ แบบนี้ เราพาดไว้ด้านบนนะ จากนั้นแล้วนำด้านล่างนะคะ อ้อมค่ะ แบบนี้เลย เราก็จะไปทำแบบนี้อีกที่หลักต่อไปนะคะ ไหมเส้นไหมจากม้วนนะคะ จะอยู่ด้านบนเสมอ นะคะ แล้วเราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ข้ามแบบนี้เลยค่ะ ข้ามไม้จิ้มแบบนี้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หยิบจากด้านล่างนะคะ หยิบจากด้านล่าง เอาข้ามไป สังเกตนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงไหมแน่นนะ เราก็จะทำขั้นตอนนี้ลำบากนะคะ ก็จะเจ็บมือ ทุกครั้งที่เราเอาไหมเส้นที่ถือจากไหมพรมเนี่ย จากม้วนนะคะเนี่ย เอามาเราจะมาพาดไว้อยู่ด้านบนเสมอนะคะ ไม่พาดด้านล่างนะ พาดด้านบน จากนั้นแล้วหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่าง ข้ามเส้นที่อยู่ด้านบน นะคะ จะทำให้เห็นนะคะ นี่ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ในการยกข้ามไป แบบนี้เลยค่ะ วางไว้ด้านบนเสมอนะคะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้มีลักษณะข้ามไม้นะคะข้ามแบบนี้ ดีๆนะหยิบดีๆปึ๊บหยิบมานะคะ ข้าม แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดันลงข้างล่าง พาด นะคะหยิบแล้วพาด จากนั้นดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ อ้อม แบบนี้ เราก็จะจับเข้าไปให้ลง ไปอยู่ด้านล่างเพื่อไม่ให้หลุดนะคะ วางไว้ด้านบนหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่าง หยิบแบบนี้นะคะหยิบแบบนี้ แล้วก็ข้ามลักษณะนี้เลยค่ะ วางไว้ด้านบน หยิบเส้นที่อยู่ด้านล่าง นะคะหยิบแบบนี้ได้เลย เอาข้ามแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยค่ะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนไหมหมดม้วนหรือว่าได้ความยาวเท่าที่เราต้องการ นะคะ แบบนี้ วาง ยกขึ้น ข้าม นะคะ วางไว้ข้างบนแบบนี้ นะคะเอามือข้างนึงจับไว้แบบนี้เลยกดไว้ นิ้วหัวแม่มือ ประคองไว้นะคะ จับเส้นที่อยู่ด้านล่าง ขึ้นมา ดูนะ พยายามจะให้เห็นแล้วนะคะข้ามแบบนี้ โอเค ไปต่อค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมาจบแบบนี้ใช่ไหมไปหลักต่อไปวางพาดด้านบน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้ามดันลง หมุน วางพาด วางพาดไว้ด้านบน จับที่เส้นด้านล่าง ดึง อ้อม ระหว่างที่ทำ ระวังไหมหลุดออกจากหลักนะคะ แต่ถ้ามันหลุดก็แค่หยิบใส่นะคะเหมือนเดิม วางพาด หยิบเส้นที่อยู่ด้านล่าง เอาข้าม แบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะทำได้หรือยังเอ่ย ค่อยๆทำนะคะ โอเค เรามาดูด้านในกันบ้างด้านในก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวว่าจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะ เราจะทำไปทีละหลักเลย บางคนบอกว่า อ้าว หนูก็พันไปรอบเลยได้ไหมคะ พันรอบๆรอบๆเลยได้ไหม ทีเดียวเลย แบบนี้ ได้ไหม จะว่าได้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะตึงนะคะเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้พาดไปเลยทีเดียวมันจะตึงแล้วเราก็จะหลงนะคะ แต่พาดได้นะ บางคนไม่อยากจะจับหลายครั้งก็จับแบบนี้แล้วข้ามปึ๊บ หมุน จับเส้นล่างขึ้น แบบนี้ จับเส้นล่างขึ้น ทุกครั้งเราจะหยิบเส้นล่างตลอดเลยนะคะ หยิบเส้นล่าง ดึง ยกขึ้น เอาเส้นล่างนะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่าง เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราพันไปรอบเลย เส้นไหมมันมักจะไม่อยู่ด้านล่างให้เรา มันจะไม่อยู่ด้านบน มันอยู่ด้านล่าง ปึ๊บ ขอโทษค่ะ นี่มาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราทำไปทีละหลักเนาะ สังเกตนะ ไหมมันจะมีทุกครั้งเลยที่ทำนะคะ ไหมจะมีแค่2เส้นนะ ถ้าใครมีมากกว่า2เส้น หมายความว่ามัน ต้อง มีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะคะ ไหมจะมีแค่2เส้น และเราจะดึงเส้นล่างขึ้นเสมอ นะคะ ดึงเส้นล่างขึ้นมาแบบนี้ นะนี่วางไว้เส้นบน แล้วจับที่เส้นล่าง ดึงเส้นล่างอ้อมแบบนี้ นะคะจับเส้นล่างนะ ถ้ามันบิดแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่าผิดนะนี่มันหลุดไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือ เราวางกลับได้ แล้วเราทำใหม่ค่ะ โดยเริ่มแบบนี้เอากลับมาที่เดิม แล้วจับไหมวางแบบนี้ แล้วทำใหม่ค่ะ ดันลงไป ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่มันหลุดไม่ต้องกังวลเลยเราแค่หยิบใส่นะคะ หยิบห่วงเขาขึ้นมา และทุกครั้งที่ทำนะคะถ้าเห็นข้อผิดพลาดให้เรารีบแก้ไขนะคะเพราะว่าถ้าเราทำต่อไปสุดท้ายเราก็ต้องรื้อเยอะเลยนะคะ นี่นะดึงแบบนี้นะคะลูกดึงแบบนี้เอาเส้นข้างล่างดึงขึ้น แล้วข้าม วางพาดด้านบนแบบนี้ หยิบเส้นด้านล่าง ดึงขึ้น ดันลง หมุน พาดด้านบน จับเส้นด้านล่าง ข้าม หมุน วางพาด นะคะ วางพาดด้านบนเลยนะ จับเส้นด้านล่าง ดึง เอาขึ้นแบบนี้ หมุนเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จะได้แค่นี้แล้วนะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ไหมจะออกมาที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ